คือกองไฟที่ไม่ใส่ฟืนอ่ะมันก็ดับนะครับ มันก็เหมือนความรักนะครับ ไม่ใส่ใจมันก็จบ
โอ้โห หือ
สำรองด้วยไหม มีสำรองด้วยไหมคะ
มีแต่ตัวจริงครับ เพราะผมไม่เคยเป็นสำรองใครนะชีวิตเนี้ย
โอ้โห
ไรเดี๋ยว ลุงผมเขานี่ให้เขาดัน
มึงฟังนะ มึงฟังนะถ้าลุงมาเดี๋ยวเขาดันให้ใช่ไหม
ถูกครับ
ฟังพี่นะเวทมาเหนือละปาร์คจะเหลืออะไรครับ
ไม่ครับก็อันนี้ไงก็ผมรู้ไงแต่ว่าผมก็อย่างน้อยลุงเขาช่วยดันไงถูกไหมล่ะ
เมื่อวานนะ ไปเมืองหลังมาเจอลุงเจอพี่เวทเจอพี่อ้อน
อ่าฮะ
ยืนกันอยู่สี่คนพี่เวทได้ของอยู่คนเดียวมึงรู้ไหม รถอะไรพี่เวทได้อยู่คนเดียว
ได้แล้ว
ได้รถประกอบใหม่สองคัน ได้กล่องละ มันกล่องนั้นมันน่าจะกล่องละ10,000 OC อ่ะ
อ่าฮะ
กล่อง10,000 OC ได้ไป3-4กล่องอ่ะคนเดียวอ่ะเออ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ก็อันนี้ไงเขาเป็นนักรบไงอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเราก็ต้องนี่ไงถูกไหมล่ะ
อ้าวแล้วกูไม่ใช่นักรบตรงไหนครับ
ไม่แต่ว่าเขารักพี่เขารักทุกคนแหละถูกไหม
ไม่ มึงเข้าใจผิดแล้วถ้ามึงคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นคือมึงเข้าใจผิดแล้วกูจะบอกมึงให้
เอาดี
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับเราก็นี่ไง คือเรารักลุงไง ถูกไหมล่ะ เอาพี่รักลุงไหม
โอ้ไอ้นี่มันไม่เข้าใจอะไรเว้ย
พี่รักลุงไหมล่ะ
ไอ้ป๊ากับมันไม่เข้าใจอะไร คนดู มันยังไม่เข้าใจระบบแก๊งดีเลย
คือ JK มันไม่มีเท่าเทียมกันอยู่แล้วครับ มันเป็นระบบลูกรัก ถ้าใครอยากเป็นลูกรักก็ต้องทำผลงานที่ดี แค่นั้นเองครับ จริงผมทำระบบแบบนี้จริงๆไม่รู้ใครจะมองไงก็ไม่รู้แล้วว่าต้องความเท่าเทียมหรือว่าอะไรอะแต่ผมมันคนเรามันทำไม่ได้อยู่แล้วปากพูดแต่ทำไม่ได้มันจะทำไปทำเหี้ยอะไรวะไม่ทำไหม เอ้ยบอกคนไอ้คือเท่าเทียมไอ้เหี้ยแต่ภาพมันก็มีให้เห็นแล้วป่ะว่ามันไม่เท่าเทียมอยู่แล้วอะ
ตลกอ่ะ
เฮ้ยแจ็คกูไปซื้อเกงตัวแบบมึงมาใส่แล้วนะ
เกงอะไรพี่
ไอ้ที่มึงใส่อ่ะ
เกงอะไรอ่ะ
ไอ้ที่มึงไอ้นี่ไง
ถ่ายรูปอะไรพี่
เออแต่กูหน้าใส่ไม่เข้าอ่ะน้อง
ไม่ใช่อยู่แล้วไงพี่ ก็เขาให้คนขายาวใส่พี่ แล้วพี่ไปซื้อ
ไอ้เหี้ยที่ด่ากูขาสั้น ไอ้เหี้ย โอเคได้แจ็คไอ้สัตว์
ไม่แต่พี่ไปตัดได้ แบบ do you have the partner เหรอ do you have the partner สวัสดีครับ ถามแจ็คนี่ว่าสนใจขึ้นโลโก้เปล่ากลับมาขึ้นโลโก้เหมือนเดิมเปล่าเขาตามหากันอยู่ว่ามีคนขโมยไปเนี่ยใช่ไหม
เราได้กลับมาขึ้นโลโก้หรือเปล่า
พวกมันนี่ที่กูรับไปเล่นของอะไรคอมมูมาใช่ปะไม่รู้ว่ากระจายเปล่าต้องไปถามมาดูนะว่ากระจายเงินเปล่าต้องไปถามมาดูนะ แต่ว่ากูไปถามคนในแก๊งอะบังกับยูบอกว่าไม่ได้นะรู้สึกว่าไม่ได้นะมิต้าก็ไม่ได้นะ
เสียงกระตุกปะเนี่ย เสียงกระตุกหรือเปล่า
You were moved.
กระตุกแล้วบอกเลยนะ เพราะว่าหนูไม่ได้ยินไม่กระตุกไง
จบตอนนี้ก่อน จบตอนนี้ก่อน ขอพัก2 วันแล้วก็เดี๋ยวไป
ไปไหนอะ ไปโฮปเหรอ
ครับเดี๋ยวผมจะประกาศดำเนินการ breaking คนที่มีรายชื่อตัวหลักทั้งหมดให้ แล้วก็เดี๋ยวยึดมูลค่าทรัพย์สินเข้ามาให้ครับ
ฮะ
เฮ้ย นี่มาละ พี่
ครับลงหัวติดต่อเรื่องอะไรครับ อันนี้เห็นบอก ticket มาให้ลงหัว
เนี่ยคนเนี้ยเขาด่าผมเนี่ย
เอามึงมี ticket เรียกนายกมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ว่า
เขาด่าผมว่าไอ้
ฮะ
เรียกเจมาลำโพงมาเปิดดิแป๊บนึงกด ticket แป๊บ
เอาเพลงอะไรครับ เห็นว่าอยากฟังเพลง
พี่
ครับว่าไงครับ
เจมผมเปิดเพลง ซ่อมกับช้อนเสือกับหมอนให้แจ็คกี้หน่อยพี่ เนี่ย แฟนกันเนี่ยพี่คนเนี่ยเป็นแฟนกัน พี่นายก เอ้ยพี่เจมเนี่ย แฟนกันเนี่ยคนเนี่ย เลย เป็นแฟนกันเนี่ยสองคนเนี้ย
พอดี
อ๋อเขาบอกผมมีหูฟังละ มีแล้วทำไม อยากได้ลำโพง
มีแล้วทำไม อยากได้ลำโพง
ผมเล่นเกมอะไรก็โหดพี่
ไอ้ดาวขอเปิดรูปมึงในตีมเลยปะกูขอเปิดรูป
เอาแหลมเหรอ
เดี๋ยว
แหลมเหรอ
ครับไอ้ดาวบอกว่ามึงเล่น RP เป็นด้วยเหรอวะ ไอ้ดาวก็ถามว่ามึงเล่น roleplay เป็นด้วยเหรอวะ มึงเข้าไปเดินเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะแต่เขาเพื่อนไม่เอางี้ดาวถ้าเซิร์ฟเปิดอ่ะแล้วเดี๋ยว
ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง กูไม่ฟังเลย ได้หมดเกิดมาเพื่อชนะฮะ เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย
มึงเหงาเหรอไอ้สัตว์ผมไม่สู้นายหรอกเพื่อนนายด่าเก่งเกินอะ
จริงพี่นายก็รู้นี่หว่าพี่ เอางี้มึงสิบวินกูป่ะ ชิงความเป็นใหญ่อะป่ะ
เอาปะ
โอ้ยโอ้โหตีอะไรอย่างนั้นนะ โตโดนไปดิโดนไปดิคุย นี่อ่ะเป็นไงอ่ะ
ตาย เฮ้ย คมแจ๊ คมแจ๊
โอ้ยเอ้า ฟอร์มไม่ใช่ฟอร์ม
เราเกินความจัดเลย
โอ้โหเฮียวินเดียวเองอ่ะ ตายไปดิเอ้ยเอาปิง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตาย
เอ้ย คุณแจ็คกี้ก็เล่นไม้เก่งนี่
เย้มา combo อ่ะ combo อ่ะ combo
เฮ้ยเขาก็เล่นอาวุธเก่งนี่ เล่นไม้เก่งนี่เก่งเลยอ่ะ
เพื่อนเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมไปเอาน้ำแป๊บนึงแต่ว่าผมเปิดไมค์ auto ไว้อยู่ผมคือผมพูดได้ตลอดอะแต่ว่าเดี๋ยวผมมา
โอเค
ไอ้พวกจนรถกระพัง
ฮะ
เฮ้ยมันไม่มันคือใครวะมันพูดอะไร
เดี๋ยวไปลื้อแบงค์นี้เดี๋ยวไปลื้อแบงค์นี้เพื่อนเดี๋ยวไปลื้อแบงค์นี้
มันบอกว่าผมจนแต่ว่าผมมีตังค์นะ
เฮ้ยมันทำอะไรนะเฮ้ยมึงหุบปากดิ
เราจน เพื่อนเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนึงนะ
ที่คันนี้โหหนีไม่รอด
เพื่อนเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนึงนะเพื่อน ผมมาได้ยินไหม ผมไปเอาน้ำแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวผมไปเอาน้ำแป๊บนึงนะ คือผมเอาน้ำมากินก่อนไหมเนี่ย โอเมทาซีนก็ไม่อาจทำให้ลืมเรื่องของเรา แต่ว่ามันเป็นหลอกเพื่อนเดี๋ยวมาเพื่อน เพื่อนกูรถได้เพื่อน
ได้กับพี่ วิต้าได้กระหล่ำกี่อันแล้วครับวิต้า
กำลังไล่โพยครับตอนนี้
อาเธอร์
อยากไปจบโพยแล้ว
อาเธอร์
เขารวยกันหมดยกเว้นมึงอ่ะไอ้โง่
ทำดีๆดาวทำดีๆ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 ทำดี
มานั่งทำอะไรกันเนี่ยเพื่อน
เออเงียบเงียบเงียบรอแล้วนะ
เออขอร้องล่ะใช่ปะขอร้อง ขอร้องล่ะ ขอร้อง ไปโดนด่า
มันไปไหนแล้วอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับไปเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวกูกลับไปเพื่อนแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ก็เห็นวิต้าแบบว่าเงียบๆครับ
ก็เลยชอบ
อยากแบบว่าอยากเข้าไป
อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จัก
ไม่เกี่ยวค่ะ
ควรรบกวนชีวิตของเธอ ด้วยว่าใครคนหนึ่งคนนั้นเขานั่งอยู่ข้างๆเธอแต่เรื่องราวที่เราสองได้ผ่านได้พบได้เจอ มันสวยงามเหลือเกิน
มึงขับไปธนาคารดิเพื่อนขับรถมาธนาคารดิ
แป๊บนึงนะหนูแกะมะม่วงอยู่ หนูจะกินมะม่วงเบาดองเกลือ มะม่วงเบาดองเกลือ อร่อย มะม่วงเบา เจ้าดังใน TikTok กินอีกแล้วค่ะเจ้าดังใน TikTok มะม่วงเบาดองเกลือเจ๊หง อืม อืม อืมอืม อืม อืมเปรี้ยว
คือกองไฟที่ไม่ใส่ฟืนอ่ะมันก็ดับนะครับมันก็เหมือนความรักนะครับไม่ใส่ใจมันก็จบ
โอ้โห โอ้โห โห ยังน่ารักเลยเหรอ หือ อุ้ย อยาก บอกตรงๆปะ ตอนที่เขาขายเสื้อ ยังไม่แน่เนี้ย ยังไม่ได้แบบว่า เข้ามาแบบ ดู TikTok อะไรเขาเยอะขนาดเนี้ย คือบอกตรงป้าอยากได้เสื้อนี้อ่ะ อยากได้เสื้อนี้อ่ะ อยากได้ อ่ะอืม
ชีวิตนี้มึงมีเหี้ยอะไรเทียบกูได้ปะวะฮะ
โห
ตอบกูดิหนึ่งคือลูกพี่มึงต้องการกูแล้วหนึ่งสองคือแม่งง้อกูหลายอาทิตย์จัดเลยแล้วสามคือมันซื้ออาร์เสียให้กูขับอ่ะแล้วให้กูเข้าแก๊งมันอ่ะเหี้ยกระจอกสภาพมึงนี่ต้องขึ้นอาวุธเองอยู่เลยเหี้ยทุเรศ
โอ้โห
ใครเขาจะแรงไว้เหี้ยมูลค่าก็ไม่มีได้แต่เลียของเข้าแก๊งเป็นวันไอ้สัตว์
โอ้โห ไม่แล้วเสื้อสวยด้วย
ทำอะไรครับ
ชี้เฉยๆครับไม่มีอะไร
ชี้คนนอกชอบคนนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โห โอ้โหเธอ ยอมอ่ะยอมอ่ะ โคตรโฟอ่ะ
แจ็คนี่ต้องบอกเลยนะว่า น้องมันหล่อขึ้นเยอะนะ ปกติก็หล่ออยู่แล้วเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าหล่อเลยนะ คุณแจ็คเนี่ยนะมีเสน่ห์ออร่าจับจัดคือ
<laughs>
พี่เปารับรองเลยว่าถ้าทุกคนได้เจอตัวจริงนะทุกคนจะบอกโห
โห
ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าหล่อจริงหล่อจริงอันนี้บอกเลย
<laughs> โดนใครด่า
ขายขี้หน้าจัดไอ้เหี้ยจันทร์อังคารคุยเหอะ จันทร์อังคารที่กูเคยอยู่2 ปีที่แล้วมันไม่ใช่อย่างนี้สัตว์ จบนี่ไปใครเขาจะจำมึงวะกูถามจริงไอ้เหี้ยแต่จบนี่ไปคนรู้จักกูเยอะขึ้นไอ้ควายเข้าใจป่ะแต่พวกมึงใครเขาจะแลไว้สัตว์ฮะสันดานต่ำๆอย่างพวกมึงใครเขาจะเอาวะ
โอ้โห โอ้โห
ไอเด็กเหี้ยเลียแข้งเลียขาไอ้เหี้ยเลียเหี้ยตอนทำไมเหี้ยตอนเลียแล้วไม่เอามึงเหรอมันไม่มึงไม่ด่ากูแล้วมันจะไม่เอามึงเหรอไอ้สัตว์ฮะ
โอ้โห โหไอ้เหี้ย อย่าว่าแต่คำคมเลยที่โฟอ่ะ ไอ้เหี้ยคำด่าก็โฟอ่ะ
ผมเรียกว่าผมปลุกปีศาจละกันครับ ผมคือคนที่ปลุกปีศาจปีศาจมันหลับอยู่ครับผมแค่ไปปลุกมันแป๊บเดียวเองครับ
เฮ้ย สองหัวเลยเหรอ
มันก็เลยตื่นขึ้นมา จนเป็นมอสคิวระดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
สำรองด้วยไหม มีสำรองด้วยไหมคะ
มีแต่ตัวจริงครับ เพราะผมไม่เคยเป็นสำรองใครนะชีวิตเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
โอเคครับแล้วให้ผมส่ง
35 คน
เปลี่ยนสีผมแล้วก็เปลี่ยนใจไปหาคนอื่นแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เปลี่ยนใจไปหาใครอะครับ
เพื่อ
<laughs>
เราจะได้เจอกันอีกไหม
ก็ถ้าโชคชะตามันนำพาให้เรามาเจอกันอะมันก็ต้องได้เจอกันถ้าคนมันจะเป็นของของกันและกันมันก็เป็นของกันและกันอยู่วันยังค่ำครับ
2 ปีผ่านไปแล้ววนกลับมาเจอนี่มันยังไม่ใช่อีกเหรอคะ
โอ้โห
เอามาส่งโลมาถ้างั้นอะมารีบร้อนนักเหลือเกินมา เฮ้ยมาดิส่งมาเลย รีบเหลือเกินมา ด่วนเลย รู้มึงรู้กันหมดทุกคนแล้วทำไมกูไม่รู้อยู่คนเดียววะมันเป็นเพื่อนกูจริงปะ ทำไมไม่บอกกูอะกูคุยง่ายกว่าเปล่า
อะไรอ่ะ
แล้ว อีกอย่างผมก็ไม่ค่อยเจอพี่นะ
ทำไมพวกมึงทุกตัวรู้แต่กูไม่รู้อยู่คนเดียววะ
แต่ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือเรื่องจริงพี่ทำ
เอ้ยรู้ว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าอะไรอ่ะ อืมทำไมรู้อยู่คนเดียวอ่ะ ทำไมหนูไม่รู้
เฮียอะไรมึงเฮียแม็กตัวเหม็นเข้าปาก
เว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าหีสาร
<laughs> เออเปรี้ยว
อยากจะถามว่ามีอะไรที่ค้างคาใจอีกไหมที่อยากจะพูดแล้วหลังจากนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีก
อ๋อผมไม่ยุ่งกับคุณนานแล้วนะรู้สึก
โอ้โห
แล้วเพื่อนคุณเนี่ยมายืนแบบมายืนพูด แซะใครครับผมอยากรู้ว่าแซะใคร
พูดความจริงนี่มันแซะเหรอเพื่อน อันนี้คือเขาคุยกับกูเหรอหรือคุยกับใครอะ
ไม่รู้อ่ะ
กูได้ไม่สำคัญตัวผิดไง
รู้ตัวเองก็ดีแล้วครับหัดรู้ตัวเองบ้างนี่เพิ่งรู้ตัวเองเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ตัวเองเหรอเนี่ย
ไม่เพื่อนคือผมว่าคุยกับเขาก็ไม่มีคนไม่มีมารยาทเพื่อนขนาดคุยกันยังหันหลังคุยเลยมึงดูดิ
ธรรมดา
มารยาทเขาไปใช้กับคนอื่นไงมึงเคยเป็นปะเวลาคนเราเจอ
หันหลังคุยมีที่ไหน
อยากใช้มารยาทด้วยมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้
เดี๋ยวคนแบบไม่มีมารยาทเท่านั้นแหละที่ทำแบบนี้
ไม่เขาอยู่ร่วมกับสังคมใครไม่ได้หรอกคนแบบเนี้ยเพื่อน
โอ้โห
ไม่มีใครเขาเอาหรอกกูบอกให้คนแบบเนี้ยไม่มีใครอยากคบหรอก
โอ้โห หรือ
ขอดูบัตรประชาชนนิดนึงนะครับ
อย่าตกใจนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เปรี้ยว
เฮ้ย เขาตกมันทำไงนะ อยากลองทำบ้างวะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่คุณจะช่วยเพื่อนจริงๆเหรอคุณโรเบโต
ไม่ทำเลย
อะไรนะครับ เดี๋ยวผม cover ดาฟให้ครับปะ
ปฏิพัฒน์
เขาบังคับเหรอ
ไม่ครับไม่เอาครับ
ขอโทษได้ไหมเราไม่ได้ตั้งใจนะ เราแค่เป็น introvert อะ
พี่บังคับดับเหรอครับ แล้วจะไปทำอีกไหม
ไม่ทำแล้ว
เจ๊
แล้วถ้าเห็นทำอ่ะ
แอบโกรธเรานะ
ไม่เห็นหรอกนะ
เรา
ไม่เห็นหรอกนะ กินมะม่วงเบา
ไม่ทำไงไม่ทำแล้ว
เราจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วเจ๊
ไม่ทำอะไร พูดสิ
เฮ้ย เฮ้ยอาสามสี่
อ๋อโหรถใครครับเนี่ยแจ็คตกใจนะเนี่ยนึกว่าลุงมาหา แจ็คตกใจนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคิวดี